โอเคผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มารีวิวกิจกรรมกันนะครับจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมไม่ผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางในการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องนี้กันนะครับผมอ่ะไปดูกันเลยนะฮะ ก็เป็นกิจวันอังคารนะครับโอ้โหมาจนได้นะคือมาเร็วกว่ากำหนดนะฮะทุกคนเห็นไหมมีกิจกรรมอะไรเอาของคืนนะฮะโอ้โห ประเด็นคือถ้าเกิดกิจเอาของคืนมาเนี่ยคือเทพการันตีจะเข้าเทพหลุด จะเข้ามาในเขตจับแล้วนะครับผมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อนนะครับ สุ่มสิบครั้งนะฮะก็เป็นเกงโคงาบอลนะครับนี่เป็นเกงโคงาร่างพิเศษนะที่เป็นดาวกระจายสีเหลืองนะ เออตัวนี้เท่มากนะ skill แรงด้วยแล้วก็นี่เลยโอ้โหดู แม่งเอ้ยเพิ่งจะไปไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยมันเพิ่งดิส skill มันเพิ่งผ่านไปไม่ใช่เหรอ ทำไมมันมาเร็วจังเลยรอบนี้ ผมรู้สึกว่า จี เอ็ม เนี่ยเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนแผนการลงนะครับไอ้เขาเรียกว่าลงกิจกรรมแล้วเนี่ย ปกติดิส skill มันไม่ใช่มาสัปดาห์นี้นี่นี่มันมาต้นสัปดาห์เลยนะ <laughs> เพิ่งจะผ่านไปแบบแบบโอ้โหแล้วจะไปหาเพชรทันได้ไงอ่าโอเคใครมีก็จัดนะครับดิส skill หนึ่งหมื่นเพชรหนึ่งร้อยเก้าสิบอันนะผมบอกเลยว่าโหดมาก นะครับผมตรงนี้ อ่ากิจกรรมถัดไปนะครับเราไปดูกันที่วงล้อนะครับกิจกรรมวงล้อโอ้โห มาแต่ละอย่างครับวงล้อเศษชิปทั่วไปนะ ก็ห้าร้อยเพชรนะครับก็จะได้เศษชิปทั่วไปตั้งแต่สามสิบ ยี่สิบห้าชิ้นนะฮะ สูงสุดเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ชิ้นนะครับ อื้อหือ กิจดีอีกแล้วนะฮะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวผมเอาของคืนไว้สุดท้ายแล้วกันนะครับเติมเงินเรื่องรางวัลครับก็จะเป็นเติมหกร้อยเพชรครับรางวัล A จะเป็นปั๊ม Z นะ เป็นเซตปั๊ม Z หมดเลยนะครับที่อัพสร้อยข้อมือนะ รางวัล B เป็นผลไม้นะครับ หนึ่งพัน เพชรก็เหมือนกันนะครับจะได้ปั๊ม Z รางวัล A หกร้อยนะ รางวัล B ผลไม้สามสิบห้า ส่วน สองพัน เพชรเนี่ยนะครับรางวัล A ปั๊ม Z อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ส่วนรางวัล B ผลไม้ที่แปดสิบเลยนะฮะตรงนี้ อ่ะต่อมานะครับก็จะมีกิจกรรมเข้าใหม่ครับก็จะเป็น อ่าโปเกมอนสุดเทพนะครับเป็นเมกาเนคอสมาอันนี้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปก็คือ อ่ามันจะเป็นการอ่าแข่งใช้เพชรนะครับ เนาะแล้วก็มีการจัดอันดับนะฮะก็จะมีของรางวัลให้ครับ ของรางวัลก็จะเป็นพวกอุปกรณ์รวมนะครับที่ไว้เปลี่ยนเนคอสมาแหละนะครับ อาจจะโชคดีนะครับสุ่มได้ตัวเนคอสมาในเมกาเลยก็ได้หรือจะเป็นพวกเซตประดับ Thunder O อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็วันหนึ่งให้เราสุ่มฟรีถึงห้าครั้ง เราก็สุ่มไปนะครับ อ่าสำหรับใครที่ไม่รู้จะเอาเพชรมาทำอะไรสมมุตินะ สมมุติว่าเพชรเนี่ยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรจะสุ่มดีไหมหรือไม่สุ่ม หนึ่งจุดหนึ่ง เลยก็คือสุ่มกาชา ถ้าไม่สุ่มกาชาก็มาใช้ตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นการจัดอันดับใช้เพชรนะครับผมก็โอ้โห เฮ้ยสเตลล่าดาวเขาใช้เพชรไปละห้าแสน บ้าบอไปละอ่ะรางวัลของกิจกรรมนี้ก็คือชิปเนคอสมานะครับสามร้อยนะครับผม ก็กากๆเลยอันดับสิบก็เจ็ดสิบห้าชิ้นผมเคยได้ นะครับอันดับสิบจากกิจกรรมนี้ครั้งหนึ่งสมัยนู้นนานมาแล้วนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นเติมเงินอ่ะกองทุนนะฮะในส่วนของกิจกองทุนเนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์ Primal Dialga นะครับสิบชิ้น นะครับร่าง master นะก็ หกพันสองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับได้เพชรคืน หนึ่งพัน ด้วย นะครับ ต่อมาก็จะมีหีบเซอร์ไพรส์หีบเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นบัตรชุดแฟร์นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับสามวันนะครับสามอย่างนะฮะ แล้วก็มีกิจฟื้นฟูทรัพยากรครับก็ทุกคนสามารถมาฟื้นฟูทรัพยากรได้ หลักๆก็จะเป็นพวกพลังกายนะครับและก็พวก อี เอ็กซ์ พี ต่างๆนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ ผ่านเพชรได้จุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะดิสกิลเนาะ ต่อมานะครับก็จะมีกิจปฏิหารอ่ะกิจปฏิหารก็จะมีร่าง master นะครับของเกงคงะ master นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาทำ master ได้ใช้เพชรนะครับสี่ร้อยเพชรเศษชิปห้าสิบเศษนะครับต่อสติกเกอร์สี่ชิ้น ก็คูณห้าสิบไปนะครับแล้วก็ ตัวบัตรชุดแฟร์ครับมาแลก หนังสือกราดอนได้สองร้อยแปดสิบ แล้วก็หนังสือกราดอน สองพันห้าร้อย ครับแลกอุปกรณ์บวกแปดนะครับของเมกาในคอสมาได้นะฮะอันนี้มันจะเพิ่มนะครับ skill สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโหดมากๆอ่ะต่อมานะครับเรามาดูไฮไลท์ของเราดีกว่านั่นก็คือกิจ นี่เลยนะครับเอาของคืนมาไวมากนะครับจริงๆมันเพิ่งจะมาเมื่อธันวาที่ผ่านมาคือมาไวมากครับสองเดือนมาแล้ว ไอ้บางทีไม่มาก็คือไม่มาเลยนะครับอ่ะมีอะไรบ้างก็จะมีพวก อ่ะอันดับแรกเลยนะครับคุณจะต้องหาเศษ แต้มๆเหลืองๆส้มๆก่อนหาได้จากการนี้ครับเอาของมาย่อยนะฮะอ่าเอาของมาย่อยนะครับตรงนี้ อย่างเงี้ยถ้าย่อยพวกนี้ก็จะได้ของเงี้ย ได้สอง อันนี้จะได้อะไรได้สิบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาย่อยสะสมนะฮะ เพื่อที่จะเอามาแลกของรางวัลก็จะเป็นพวกกรอบรูปนะฮะ ใช้เพชรแค่เพชรเดียวเองแล้วก็นี่ครับ แล้วก็นี่ครับมีโปเกมอนพิเศษด้วยก็มีกระดอสสีแดงนะครับ สองหมื่น แต้มกับหนึ่งเพชรนะฮะ ปิกาชูนะครับใส่โมโตชิครับ สองหมื่น แต้มกับหนึ่งเพชรแล้วก็มีกาชอมร่างพิเศษกับเซอร์ไนท์ร่างพิเศษนะครับแต่นี้จะใช้เพชรเยอะหน่อยนะครับ ห้าพัน เพชรเลย แล้วก็มีคิมแกลนนะครับมังกรตีคูณสี่ทุกท่านะครับอันนี้เก่งเหมือนกันนะฮะก็ใช้ ห้าพัน เพชรกับ สองหมื่น แต้มนี่ครับไอเทมใหม่นะฮะ ไอเทมใหม่นะครับนั่นก็คือสติกเกอร์นะครับร่าง Resonance ของกิราติน่าครับปกติเท่าที่ผมเคยเจอมาผมไม่เคยเห็นมันอยู่ในตู้นี้นะ มันเอามาเข้าตู้นี้ครับก็ใช้เจ็ดร้อยแต้มกับเจ็ดร้อยเพชรแลกสองชิ้น ก็ต้องคูณห้าร้อยห้าสิบไปครับก็ใช้เยอะมากนะใช้เยอะโคตรแล้วก็นี่ครับโอ้โห ตอนนั้นที่ผมเล่นอะไรวะ ตอนนั้นที่ผมเล่นเซิร์ฟเจ็ดร้อยนะครับ ที่ผมว่าผมจะมาเอากิจกรรมที่ตู้นี้ครับ นี่ก็คือนี่เลยนะครับ ก็จะมีพวกเศษกัตลอด เศษฟิโนโมซ่านะครับ สี่ร้อย แต้ม สี่ร้อย เพชรต่อ สี่ ชิ้น ถูกไหมฮะ ก็ตกอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งร้อย อ่ะนะครับผม และนี่เลยครับที่ผมบอกว่าผมจะมาเอาสติกเกอร์ร่าง master นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ไอ ดี ก็มีคนสานต่อไปแล้ว คิดว่านะผมคงคิดว่าเขาคงจะมาซื้อไปนะครับผมตรงนี้ แล้วก็จะมีร่าง master ด้วยนะครับของกิราติน่านะครับ นอกจากนอกจากร่างเรโซแนนนะ แล้วก็มีเซคอม master เรซิลัม master นะครับ แล้วก็มีนี่ครับเรพิคาชูร่าง master กับไดแม็กนะครับตรงนี้ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆ นี่นี่นี่แล้วก็นี่ครับ หินเปลี่ยนร่างกิราติน่าร่าง original form ครับ เตรียมเพชรไว้ หกพัน เพชรนะฮะ แล้วก็ในส่วนของแต้มเนี่ย เท่าไหร่ สิบ สอง สองร้อยป่ะ หกครั้ง พันสอง เองนะครับ นิดเดียว แล้วก็อุปกรณ์บวกสามของกิราติน่าครับ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์อัปเกรดเส้นทางเทรนเนอร์นะครับผม สองร้อย แต้ม หกร้อย เพชร แล้วจะมีพวกอุปกรณ์ของโปเกมอนนะฮะ อาวุธบวกสาม ก็มีทุกชิ้นเลยนะครับ หลักๆนะฮะ และนี่ครับในส่วนของผลไม้ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย แต้ม หนึ่ง เพชร แล้วก็ใบแม็ก สิบ ใบ หนึ่งร้อย แต้ม หนึ่ง เพชรเหมือนกัน และนี่เลยนะครับ ไฮไลท์ของผมก็คืออันนี้เลยครับ บัตรจับ ถ้าใครมีแต้มน้อยนะครับ มีเพชรน้อยนะครับ ไม่เอาโปเกมอนส่วนทั้งบนนะฮะ สามารถมาแปลงเป็นบัตรจับดีกว่า ผมบอกเลยว่าบัตรจับนี่โคตรคุ้มนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีวงล้อบัตรจับไปแล้วใช่ไหมฮะ ก็ได้กันเป็นร้อยๆใบ อันนี้ก็เป็นร้อยๆใบครับ สูงสุดถึงสามร้อยใบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่านะครับ ไม่กลางกลางไม่หลังวาเลนไทน์เนี่ย ไม่ก็สิ้นเดือนเนี่ย เทพหลุดในเขตจับต้องเข้ามาแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ อัปเกรด ไอ ดี กันเลยนะฮะ แล้วก็จะมีตกฟักไข่ด้วยนะครับ บัตรฟักไข่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแทนเพชรนั่นเอง มันคุ้มกว่า อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเข้าใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ